เป็นตาแซ่บขนาดเลยมาโลก เผ็ดไหม
เผ็ด
โอ้โหตอนกุ้งอย่างใหญ่เลย
ว้าว
เป็นยังไง
โอ้ยร้อนอยู่
หืม
ร้อนอยู่เลย
เส้นอร่อยไหม เอากุ้งมานี่ก็ได้แม่แกะให้
เมนูหนึ่งครับ อาถามเลยนี่
กินขนมปังหมดไหม
สิทธิ์คนละครึ่งครับนี่เพื่อนๆโอ้โหจุใจเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ร้าน กาแฟหอมใช่ไหมมาโล
ใช่
มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับนี่ พามาโลมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งครับณร้านกาแฟหอมครับ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวเรามาใช้สิทธิ์ดูครับเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยครับ มาโลสั่งอะไรล่ะ สั่งอะไร
เออจำไม่ได้
จำได้ไหมสั่งอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ
ไม่ได้แม่บอกหน่อยดีฟัง
เดี๋ยวเรามาดูกัน
จำได้แต่เฟรนช์ฟราย แล้วก็ ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ด้วย
นี่ครับ
นี่เอาไปเลย
ณร้านกาแฟหอม
ใส่มือใส่มือ
บรรยากาศร้านดีมากเลยครับมีแอร์ด้วยครับ
ยัง
นี่ครับ ตอนนี้รอเมนูอยู่ครับ สั่งไปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมกันว่าสั่งอะไรบ้าง
อย่างชัดเลย
วันนี้มาใช้สิทธิ์
ไม่ดูชัดไหม
ในโครงการคนละครึ่งนะครับ
ไม่ดูโอ้ถ่ายโอ้ชัดไหม ดูดิ ชัดมาก
เมนูแรกครับก๋วยเตี๋ยวครับ เตี๋ยวน้ำใส โอ้ อะไรมาโลนี่คืออะไร เมนูของมาโลครับ เขาเรียกว่าอะไร พูดให้พ่อฟังหน่อยเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
มาม่าต้มยำกุ้ง
มาม่าต้มยำกุ้ง น่ากินจังเลยมาโล โอ้ยพอกินด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ให้
ก็เลย
ลองนี่ด้วยลอง
กินเลย
ยังไงร้อนไหมมาโล
ช้อนสั้นไหม
มาม่าเส้นไม่มี
นี่ครับ
จับเลยเลย
แต่วันนี้มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งครับเพื่อนๆ
โอ้ย รอให้หายร้อนก่อน
ยังร้อนเลยให้มันเย็นก่อนก็ได้
นี่บรรยากาศร้านครับ
สเต็กหมู
หมูสเต็กหมูครับ ยอดเลย มาแล้วเมนู นี่นะครับ
เป็นไฟไม่มา
นี่ครับโครงการคนละครึ่งครับ เป็นไงเพื่อนๆคุ้มไหม ดูก๋วยเตี๋ยวผมครับ
ทำไมเขาไม่ปิด
สดหมดน้ำเลยครับ
พ่อพูดโครงการอะไรไม่
อะไรนะ
พ่อพูดโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
อ่ะฮะแล้วทำไมเขาไม่มาเป็นสปอนเซอร์ให้พ่อเลยอะ
ง่ายคนละครึ่ง เดี๋ยวกินสเต็กหมูให้ดูเพื่อนๆนี่สเต็กหมูครับ ในโครงการ คนละครึ่ง เป็นไงครับคุ้มค่าไหมครับเพื่อนๆ คนละครึ่งครับ อร่อยมากเลยคนละครึ่ง
อะไร
ครับ
โอ้
สับปะรดครับ ของโครงการคนละครึ่งครับ ให้ได้เลย ฟลายของมาริโอมาแล้ว รสชิมให้พ่อดูหน่อย ชิมให้พ่อดูหน่อย
กิน
โอ้โหอร่อยไหม
ยำยำ
นั่นแหละ
อร่อยตก มีน้ำจิ้มนะ อร่อย ก็เอาติดมาใหม่ๆ
ชิมผลไม้เพื่อนๆ
จริงเหรอจริงมานี่จริงนี่ เอ๊ะจะไปใส่อะไรเลย
เรียบร้อยครับเพื่อนๆอิ่มแปลเลยครับ วันนี้ขออนุญาตกลับแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงครับ วันนี้มากินข้าวนอกบ้านโดยใช้โครงการคนละครึ่งครับ แปลเลยเพื่อนๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ฮัลโหลบ๊ายบาย